แม้ว่าภารกิจหลักในการมาเยือนไต้หวันครั้งนี้จะสิ้นสุดลงแล้วก็จริง แต่ passion ของผมก็ยังไม่หมดลงเสียทีเดียว ผมเคยตั้งปณิธานไว้ว่าจะเดินเที่ยวร้านหนังสือในเมืองที่ตนเองเดินทางผ่านไป ซึ่งเป็นวิธีการท่องเที่ยวฉบับของผม ในรูปแบบของหนอนหนังสือคนหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของการเดินทางครั้งนี้ จะมีมากพอให้ผมทำตาม passion นั้นหรือไม่ ก่อนที่ผมจะเดินทางไกลในวันที่สามตามแผนที่วางไว้ ที่จะเดินทางไปอย่างสถานที่ยอดนิยมอย่างเมือง jiufen ผมใช้เวลาในค่ำคืนนี้ในการท่องราตรีในย่านซีเหมินติง ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวโรงแรมที่ผมพักสักเท่าไหร่นัก ย่านซีเหมินติงก็เปรียบเสมือนสยามสแควร์ในกรุงเทพ ย่านการค้ายอดนิยมของวัยรุ่นไต้หวัน แหล่งรวมร้านค้าสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้าและอาหารมากมาย มีช็อปขนาดใหญ่แบรนด์ชั้นนำอย่าง ไนกี้ หรือ เอช แอนด์ เอ็ม นอกจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าที่เราจะนึกออก และสิ่งเดียวที่ซีเหมินติงจะดูดเงินออกไปจากกระเป๋าสตางค์ของผมได้ในวันนี้ก็คือหม่าล่าฮอตพอตชื่อดังที่ตั้งอยู่บนถนนแห่งนี้ คงไม่ต่างจากโฆษณาคั่นรายการ ที่จะพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ และเนื้อหารายต่อไปของเราก็อยู่ในวันพรุ่งนี้
เข้าสู่วันที่สามของเราในไทเปนะครับ ในไต้หวันนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปหอรำลึกเจียงไคเชกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นสถานที่หลักๆที่เขาทุกคนที่มาที่ไต้หวันจะต้องมามาเยือนที่นี่นะครับ ก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ เอ็ม อาร์ ที ลงที่เจียงไคเชก Memorial Hall นะฮะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใหญ่มาก แล้ววันนี้น่าจะมีคนมาเยี่ยมชมเยอะกว่าปกติ
อากาศวันนี้ไม่ค่อยสดใสนัก พยากรณ์อากาศแจ้งมาว่าในวันพรุ่งนี้จะมีเมฆและฝนตกตลอดวัน แต่ดูเหมือนว่าเค้าลางจะเริ่มสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่วันนี้แล้ว ผมได้รับคำแนะนำมาว่าหากจะไปเที่ยว jiufen ให้เดินทางไปตอนเย็นถึงค่ำ เพื่อที่จะได้เดินชมโคมแดงอันเลื่องลือ และชื่นชมพระอาทิตย์ตกดินที่สุดขอบมหาสมุทร ด้วยเหตุนี้เราจึงมีเวลาเหลือในช่วงเช้าในการเดินทางไปเที่ยวชมเมืองไทเปอีกสักหน่อยนั่นทำให้ผมตัดสินใจที่จะเลือกมาเยือนสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งในกรุงไทเปที่ทุกคนที่มาที่นี่จะต้องมาเยือน นั่นก็คืออนุสรณ์สถานเจียงไคเชกหรือเจียงไคเชก Memorial Hall ซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก เพื่อรำลึกถึงอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเชก บิดาของคนไต้หวัน อาคารอนุสรณ์สถานเจียงไคเชกเป็นอาคารสีขาวทั้งสี่ด้าน มีหลังคาทรงแปดเหลี่ยมสีน้ำเงินตามสถาปัตยกรรมแบบจีน และมีบันไดด้านหน้า แปดสิบเก้า ขั้น เท่ากับอายุของท่านประธานาธิบดีเจียงไคเชก โดยภายในจะมีรูปปั้นทำจากทองสำริดของท่านในท่านั่งขนาดใหญ่ ที่มีใบหน้าเปื้อนยิ้มต่างจากรูปปั้นของท่านในสถานที่อื่นๆ ด้านหน้าของรูปปั้นจะมีทหารยืนเฝ้าสองนายตลอดเวลาและที่กำแพงด้านในด้านหลังจะมีข้อความปรัชญาทางการเมืองการปกครองท่านอยู่สามคำคือ จริยธรรม ประชาธิปไตย และวิทยาศาสตร์ เรื่องน่าสนใจก็คือ รูปปั้นนี้หันหน้าไปอย่างทำเนียบประธานาธิบดีและจีนแผ่นดินใหญ่ในทางทิศตะวันตก ซึ่งสื่อถึงนัยยะทางการเมืองอย่างชัดเจน และแสดงถึงเจตนารมณ์ของท่านเจียงไคเชกว่า เขาจะต้องนำพาคนไต้หวันกลับไปอย่างจีนแผ่นดินใหญ่ให้ได้สักวันหนึ่ง
นี่นะครับเราก็ เชียเช็คใหญ่มาก กลับแล้วนะ แดดเริ่มออกแล้วก็ ใหญ่จริงจังเขาบอกคนเยอะใช้บริการเยอะที่นี่กว่าปกติแต่พื้นที่ใหญ่มากและตรงอาคารอาคารแฝดสองสองหลัง ที่เห็นอยู่ ด้านบนเหมือนมีคนมาเต้นอาราบิกรำไทเก๊กอะไรไม่รู้ ไม่ใช่เหรอ ซ้อมเต้นอ่าเหมือนเป็นที่พื้นที่สาธารณะอยู่นะแบบว่าใครจะมา ทำอะไรก็ได้ลานตรงนี้
มีความบังเอิญเล็กๆอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อผมได้มาเยือนอนุสรณ์สถานแห่งนี้ก็คือ ผมเพิ่งค้นพบโดยไม่ได้ตั้งใจว่าฝั่งตรงข้ามของอนุสรณ์สถานนั้นเป็นหอสมุดแห่งชาติไต้หวัน ที่เป็นอาคารอิฐสีน้ำตาลที่ไม่ได้มีสถาปัตยกรรมหรือการออกแบบอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษมากนัก แม้ว่าในตอนแรกมันจะสร้างความตื่นเต้นให้กับหนอนหนังสือเช่นผมมากไม่น้อย แต่สิ่งที่ผมทำก็คือ การตามหาอาหารมื้อแรกในช่วงเวลาเที่ยงวันก่อนที่สุดท้ายผมจะต้องมาเสร็จกับข้าวกล่องเซเว่น ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในชั้นใต้ดินของหอสมุดแห่งชาติแห่งนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมแบกท้องที่ยังคงมีที่ว่างเหลืออยู่ เตรียมตัวเดินทางไปยังสถานที่ต่อไป เพื่อไปฝากท้องกับเมืองจิ่วเฟิ่น ซึ่งเป็นเป้าหมายของเราในวันนี้
สำหรับใครที่มาหออนุสรณ์สถานของเจียงไคเชกนะครับ หออนุสรณ์รำลึกเนี่ย ก็หลังจากนั้นเราก็ให้แวะมาฝั่งตรงข้ามที่เป็น หอสมุดแห่งชาตินะครับ มีคาเฟ่อะไรสลอง มีอาหารให้กินด้วย ไปดูกัน มันอยู่ตรงไหน
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปยัง jiufen เป้าหมายของวันนี้ของเราสักที จากเจียงไคเช็ก Memory Hall เราต้องนั่งรถไฟใต้ดินมาอย่างสถานี เอ็ม อาร์ ที ซงเชียวฟูชิง Station เพื่อต่อรถเมล์สาย หนึ่งศูนย์หกสอง ในการเดินทางไปอย่าง jiufen Old Street
เรากำลัง หาป้ายรถเมล์อยู่ เพื่อขึ้นสายหนึ่งศูนย์หกสอง ไปแถว jiufen นะฮะ แต่ว่าอ้อเราเจอรถเมล์แล้ว เราเจอป้ายรถเมล์แล้ว ทีนี้ เราต้องหาดูว่า มันป้ายไหนคันไหน หนึ่งศูนย์หกสอง เดี๋ยวเรามาหาป้ายกัน เฮ้ย เราเจอ ป้ายรถเมล์แล้ว คือตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบ จัตุรัสป้ายรถเมล์นะครับ มันจะรวมแบบว่า รถเมล์หลายสายมาก เพื่อ ทั้งเข้าเมืองแล้วก็ ออกนอกตัวเมือง น่าจะรอรถเมล์อยู่ประมาณ หกนาที เรารอรถเมล์มา สายหนึ่งศูนย์หกสอง เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่า เมืองซงชาน มีอะไรบ้าง เรามาดู ภายนอกกัน ลองดู ตอนนี้หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หกสองเข้า เทียบท่าแล้วน่าจะใช่แหละ ไม่ใช่นี่มันหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งรถเรายังไม่มา หนึ่งห้าหนึ่งไม่ยังกับรถทัวร์เลย รถเมล์ไฟฟ้า เออมาแล้ว ใช่ใช่ไหม ศูนย์หกสอง รถของเรามาแล้วนะครับ นี่ไง รถเรามาแล้ว โอเค รถเรามาแล้วรถสีฟ้านี่ กำลังเข้าเทียบท่า เคลื่อนตัวออก มุ่งหน้าสู่ จิ๋วเจิ้นฟูเซินเจียวหนัน
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางออกจากกรุงไทเป อันที่จริงการเดินทางของที่นี่ก็ไม่ได้ยากเย็นขนาดนั้น เราจะต้องนั่งรถบัสคันนี้ต่อไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง เดินทางเกือบร้อยกิโลเมตร สู่เมืองที่อยู่ทางฟากฝั่งตะวันออกของไต้หวัน บางทีก็อดตื่นเต้นไม่ได้ว่า jiufen ของจริงจะเหมือน jiufen ที่ดูรีวิวมาหรือเปล่า แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงที่นั่น ผมก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจที่ไม่ได้อยู่ในแผนการของเรามาก่อน ขณะที่ทุกคนบนรถเมล์ตั้งเป้าหมายที่จะลงอย่างป้าย jiufen Old Street เพื่อเที่ยวชมโคมแดงอันเลื่องลือ เราตัดสินใจที่นั่งรถเลยไปอีกป้ายหนึ่ง ไปอย่างเมืองที่อยู่ไกลณสุดทางของสถานีรถบัส อย่างจินกัวสือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเหมืองทองสำคัญในอดีต น่าแปลกใจที่สถานที่แห่งนี้ไม่ได้รับความสนใจมากสักเท่าไหร่นัก ทั้งๆที่มันอยู่ห่างจาก jiufen แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น สถานที่แรกที่เรามาเยือนทันทีที่ลงจากรถบัสก็คือ Gold Museum พิพิธภัณฑ์เหมืองทองที่มีอะไรให้เราเที่ยวชมเยอะแยะมากมาย สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการขุดเหมือง น่าจะชอบที่นี่กันอย่างแน่นอน พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ทองคำจินกัวสือนั้นนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากในอดีตที่นี่เคยเป็นเหมืองแร่ทองคำเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ภายใต้ความดูแลของฝ่ายพันธมิตรประเทศญี่ปุ่น นั่นทำให้อาคารบ้านพัก ตึกสถาปัตยกรรมต่างๆ มีรูปแบบความเป็นญี่ปุ่นไปด้วยนั่นเอง พื้นที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานนิเวศวิทยา Go Ecological Park ในเมืองนิวไทเปเขตลุยเฟิง ซึ่งนอกจากจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้วยังถือว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของไต้หวัน ที่ถูกสร้างขึ้นมาในแนวคิดเชิงสวนนิเวศแบบบูรณาการ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญก็คือที่นี่ยังได้รับเลือกให้เป็นมรดกโลกด้วยตั้งแต่ปี สองพันสอง
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงเหมืองทอง ในอดีตนะครับ ที่ ญี่ปุ่นเคยมาทำเหมืองทองที่ไต้หวันตอนตอนปกครองไต้หวันอยู่นะครับ ก็ เรากำลังเดินตามล่านี่เป็น นิวไทเปซิตี้นะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่านิวไทเปซิตี้ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูภาพกัน ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวที่นี่ ก็ถ้ามองออกไปเนี่ยก็จะอยู่แบบว่าสุดทางเลยนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าไกลจากไทเปมากๆ
อันที่จริงเราไม่ได้สนใจประวัติความเป็นมาหรือความรู้เกี่ยวกับเหมืองทองแห่งนี้สักเท่าไหร่นัก แต่เรากลับสนุกกับการตามล่าตราปั๊มลงบนแผ่นพับนำเที่ยวเสียมากกว่า ซึ่งตราปั๊มก็จะซุกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆของสถานที่แห่งนี้ เช่นอาคารบ้านพักเก่าของคนญี่ปุ่น พิพิธภัณฑ์เหมืองทอง หรืออุโมงค์เหมืองทองที่เคยใช้งานในอดีต ก่อนที่เราจะค้นพบว่าเราไม่สามารถเก็บตราปั๊มได้ครบในสถานที่แห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าตราปั๊มตาสุดท้ายนั้นอยู่ที่ถนนจิ่วเฟิ่น ที่เราจะต้องกลับไปในที่สุด
ฮัลโหลบ๊ายบาย เจโย
กว่าเราจะกลับมาถึงจิ่วเฟิ่น เวลาก็ล่วงไปเกือบหกโมงแล้ว ป้ายต้อนรับนักท่องเที่ยวที่นี่ทำให้ผมรู้ว่าเราอยู่ห่างไกลบ้านเกิดมาถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร นั่นเป็นระยะทางที่ไกลมาก แต่อาจจะไกลไม่พอที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกแยก มันอาจจะเป็นเพราะสายเลือดคนจีนครึ่งหนึ่งที่ไหลเวียนอยู่ในตัวผม เรื่องเดียวที่ผมรู้เกี่ยวกับถนน jiufen ก่อนที่จะมาถึงที่นี่ก็คือ เสียงลือเสียงเล่าอ้างที่บอกว่าที่นี่คือต้นแบบแรงบันดาลใจของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Spirited Away จากสตูดิโอจิบิ แม้ว่าตัวฮายาโอะมิยาสกิเองจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แล้วก็ตาม แต่ชื่อเสียงของมันที่โด่งดังขึ้นมา ก็มากเพียงพอที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาที่นี่ทุกๆปี ทันทีที่เรามาถึงที่นี่ สิ่งแรกที่เราตัดสินใจทำก่อนที่แสงสุดท้ายของวันจะหมดลง นั่นก็คือการทอดสายตาชมวิวทะเลและภูเขา จากบนชั้นสองของอาคารศาลาขนาดเล็ก ที่ตั้งอยู่ข้างๆ Family Mart ใกล้ๆทางเข้า jiufen Old Street ซึ่งทุกคนสามารถขึ้นไปได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อดูวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเดินเข้าไปอย่าง jiufen Old Street เสียที ตลาดแห่งนี้มีทางเดินที่ทอดยาวสลับซับซ้อนไปมา ไปตามอาคารบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บนเนินเขา เหนือทางเดินจะมีโคมแดงที่ทอดยาวคู่ขนานกันไปตลอดทาง ซึ่งสวยงามตามข่าวลือเช่นกัน และอีกอย่างที่ทำให้ที่นี่เปรียบดั่งสวงสวรรค์นั่นก็คือ ตลอดทางนั้นมีของคาวของหวานชานมหรือของฝากจุกจิกมากมายให้เราเลือกซื้อเลือกทาน หรืออาจจะบอกได้ว่ามีทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวต้องการเลยจริงๆ จึงไม่แปลกที่ที่นี่จะมีคนเยอะมาก แทบจะเดินเบียดกันทุกตารางนิ้วไม่ต่างจากสำเพ็งบ้านเรา เราตามหาโรงน้ำชาอาเมยซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปที่ยอดนิยมที่สุดของที่นี่ และเป็นสถานที่ที่ทำให้เกิดข่าวลือว่าที่นี่เป็นแรงบันดาลใจต้นแบบของภาพยนตร์เรื่อง Spirited Away แต่สุดท้ายเราก็หามันไม่เจอ ซึ่งไม่น่าแปลกใจอะไรเมื่อเปรียบเทียบกับการเดินทางครั้งอื่นของเรา ที่มักจะเดินหลงทางในสถานที่แปลกหูแปลกตาเสียทุกครั้ง ถึงกระนั้นมันก็นำพาให้เราไปเจอโรงน้ำชาอีกแห่ง ซึ่งตั้งอยู่สุดทางเดินของถนน jiufen ซึ่งผมคิดว่ามันก็ดูสวยงามไม่แพ้กัน หรืออาจจะสวยงามยิ่งกว่า เมื่อไม่ต้องเบียดเสียดกับผู้คน หรืออดทนกับเสียงอึกทึกซึงแซ่โดยรอบ เรารับประทานอาหาร จิบน้ำชา และดื่มด่ำบรรยากาศของที่นี่นานนับชั่วโมง กว่าจะรู้ตัวอีกที เวลาก็ล่วงไปทุ่มกว่าแล้ว เกิดความกังวลเล็กๆว่า เราอาจจะตกรถเที่ยวสุดท้ายในการเดินทางกลับไปอย่างไทเป นั่นทำให้เราต้องรีบกลับออกมาจากถนน jiufen โดยลืมไปว่าเรายังไม่ได้ตราปั๊มสุดท้าย ตราปั๊มของ jiufen ที่เป็นหลักฐานในการแสดงว่าเราเคยมาที่นี่แล้ว ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบกัน